ดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ภาพรวมของเดือน เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ถือว่าเป็นเดือนที่มีพลังงานหมุนเวียนดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เหมือนฟ้าฝนเริ่มเปิด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ คุณต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน และความสัมพันธ์ เดือนนี้หลายอย่างจะเริ่มเป็นระบบระเบียบมากขึ้น สิ่งที่คุณลงแรงทำไปก่อนหน้านี้ เริ่มออกดอกออกผลให้เห็นแล้วค่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังใจมากขึ้น พร้อมที่จะกลับมาลุยงาน กลับมาวางแผนชีวิตใหม่อย่างจริงจัง และสิ่งที่ดีอีกอย่างคือ คุณจะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทั้งในเรื่องงานและความสัมพันธ์ เพียงแต่ต้องไม่ใจร้อน รีบคว้าโดยไม่ดูให้รอบคอบ เพราะเดือนนี้พลังแห่งความอยากทำ อยากเริ่มอาจทำให้คุณเผลอพลาดบางอย่างได้ ด้านการเงิน เรื่องการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ เอียงบอกเลยว่า ดีกว่าเดิมมากค่ะ รายได้หลักยังคงเข้ามาตามปกติ และมีโอกาสจะได้รายได้พิเศษจากงานเสริม หรืองานที่มาจากการบอกต่อ เช่น มีคนแนะนำลูกค้าให้ หรือมีคนติดต่อให้คุณช่วยงานสั้นๆ ซึ่งแม้จะไม่ใช่งานใหญ่ แต่ก็ทำให้มีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้น บางคนอาจมีโอกาสได้เงินจากของที่คุณมีอยู่แล้ว เช่น การขายของเก่า ของสะสม หรือแม้แต่การปล่อยให้เช่า ของเหล่านี้จะสร้างรายได้ให้คุณแบบไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากนัก อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ก็ยังมีเรื่องให้คุณใช้เงินเยอะอยู่พอสมควร โดยเฉพาะการใช้จ่ายที่เกิดจากความรู้สึกอยากได้มากกว่าต้องใช้ เช่น ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้าสวยๆ เครื่องประดับ หรือแม้แต่ของกินของใช้พิเศษที่ปกติคุณไม่ค่อยซื้อ เดือนนี้ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆว่า ซื้อเพราะต้องใช้ ไม่ใช่ซื้อเพราะอยากได้ ด้านการลงทุน ถ้าคุณคิดจะเริ่มลงทุนระยะสั้น เช่นเทรดหุ้น ซื้อขายออนไลน์ ลงทุนของสะสม หรือขายของพรีออเดอร์ เอียงมองว่าพอทำได้ แต่ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ควรลงเงินก้อนใหญ่ทันที เพราะเดือนนี้ดวงการลงทุนของคุณยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ต้องดูจังหวะก่อน ส่วนใครที่มีหนี้ หรือมีเรื่องการผ่อนชำระ เดือนนี้คุณจะเริ่มจัดการได้ง่ายขึ้น อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาช่วยโปะหนี้ หรือมีคนช่วยแบ่งเบาภาระด้านการเงิน แต่ก็ยังต้องวางแผนให้ดี ไม่ควรกลับไปใช้เงินแบบไม่คิด เพราะจะวนลูปกลับไปเหมือนเดิมได้ ด้านการงาน การงานของคนเกิดวันจันทร์เดือนนี้ เอียงต้องบอกว่ามีโอกาสเด่นค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการขาย การตลาด งานประชาสัมพันธ์ งานบริการ งานที่ต้องใช้การเจรจาสื่อสาร คุณจะสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้น พูดจาโน้มน้าวคนได้ดี จนทำให้ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าประทับใจ ช่วงต้นเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในที่ทำงาน เช่น การจัดทีมใหม่ การได้เพื่อนร่วมงานเพิ่ม หรือการต้องรับผิดชอบงานนอกเหนือจากหน้าที่เดิม ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่าภาระเพิ่มขึ้น แต่พอทำไปสักพักจะพบว่ามันเป็นโอกาสที่ดี เพราะทำให้คุณได้แสดงฝีมือ กลางเดือน ระวังงานด่วนงานเร่งที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความกดดัน แต่ถ้าคุณจัดการได้ดี จะได้รับการยอมรับมากขึ้น บางคนอาจได้โอกาสสำคัญ เช่น การถูกเรียกไปคุยกับผู้ใหญ่เพื่อต่อยอดงาน หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณ ไม่ควรรีบขยายงานโดยยังไม่ได้วางแผนดีพอ เพราะแม้ลูกค้าจะเพิ่ม แต่ถ้าบริหารไม่ดีอาจเกิดปัญหาในระยะยาว คนที่กำลังหางานใหม่ หรือรอโอกาสการเปลี่ยนงาน เดือนนี้มีเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษา การสื่อสาร การให้คำปรึกษา หรือการทำงานร่วมกับต่างชาติ ความรัก เรื่องความรักของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ แบ่งเป็นสองแบบชัดเจนค่ะ คนโสด เดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นจากบุคลิกภาพและการพูดคุย มีโอกาสเจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจากการทำงาน หรือการออกไปในสังคม อาจเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือคนที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะคุยกันถูกคอ แต่พอได้พูดคุยกลับรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะค่อยๆพัฒนา ไม่รวดเร็ว แต่มั่นคง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณและคนรักจะราบรื่นมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา คุณทั้งสองจะมีเวลาพูดคุย ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น และมีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การลงทุน หรือแผนชีวิตคู่ แต่ต้องระวังเล็กน้อยก็คือ อย่าเอาเรื่องงานหรือความเครียดมาลงกับอีกฝ่าย เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ สุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันจันทร์เดือนนี้โดยรวมถือว่าดีขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดที่อาจสะสมโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณจะมีงานและภาระหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจทำให้ปวดหัว ปวดไมเกรน หรือรู้สึกเหนื่อยง่าย ควรหาเวลาพักผ่อน และถ้ามีเวลา ลองออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจดีขึ้น โชคลาภและโอกาส เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากคนใกล้ชิด หรือจากการได้ทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น มีคนให้ของฝาก มีคนเลี้ยงข้าว หรือได้รับคำแนะนำดีๆ ที่ช่วยต่อยอดงานของคุณ เลขเด่นของคุณในเดือนนี้คือ สาม และ หก ถ้าจะเสี่ยงโชค ควรทำแบบเล็กน้อยพอสนุก ไม่ควรลงหนัก คำแนะนำประจำเดือน ใช้เงินอย่างมีสติ เดือนนี้คุณมีรายได้เพิ่มก็จริง แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะ ควรเก็บออมอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ คนใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี อย่าหลงกับความเร่งรีบ สิ่งที่เริ่มเร็วเกินไปอาจไม่มั่นคงในระยะยาว ดูแลสุขภาพจิต ภาระงานเยอะอย่าลืมหาเวลาพักเพื่อให้ใจคุณมีพลังต่อสู้กับสิ่งที่รออยู่